สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆ ผมขอฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจ น่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดี McDonald's ค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลในมือ 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนี่จริงจังมากเป็นเอกสารทางการเงินเลย คือรายงานไตรมาส 3 ปี 2025 หรือ Form 10Q
ครับ ที่ยื่นให้กลตสหรัฐ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกชิ้นเป็นบทวิเคราะห์ข่าวจาก The Street ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เอาสองอย่างนี้มาชนกัน แล้วดูว่าเรื่องราวเบื้องหลังตัวเลขจริง ๆ ของ McDonald's เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยครับ มันเหมือนเรามีจิ๊กซอว์สองชิ้นที่ต้องเอามาต่อกัน เพราะถ้าเราดูแค่ภาพเดียว คือแค่ตัวเลขการเงินอย่างเดียว เราอาจจะเข้าใจผิดไปเลยก็ได้
โดยเฉพาะเมื่อภาพหนึ่งดูสวยมาก แต่อีกภาพกลับมีอะไรซ่อนอยู่
นั่นแหละครับ ประเด็นเลย
งั้นเรามาเริ่มจากภาพที่ดูสวยๆ ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ดิฉันเปิดดูตัวเลขในรายงาน 10Q แล้ว ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากเลยนะ ยอดขายสาขาเดิมทั่วโลกโตขึ้น 3.6%
ครับ ซึ่งในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
แล้วรายได้รวมก็โตตามมาที่ 3%แต่ตัวที่นักลงทุนชอบดูกันมาก ๆ อย่างกำไรต่อหุ้น ก็เพิ่มขึ้นอีก 2%ไปอยู่ที่ 3.18 ดอลลาร์
อือหือ
ตัวเลขพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้ตลาดหุ้นแบบสบายใจในตอนแรก
ฟังดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นสีเขียวไปหมดเลย แต่คุณบอกว่ามันมีรอยร้าวซ่อนอยู่ มันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
รอยร้าวนั่นนะครับ มันจะเริ่มชัดขึ้นก็ต่อเมื่อเราซูมเข้าไปดูในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเขา
ตลาดบ้านเกิด สหรัฐอเมริกา
ใช่เลยครับ ในขณะที่ตลาดต่างประเทศอย่างเยอรมนี ออสเตรเลีย หรือญี่ปุ่น โตกันแข็งแกร่งมาก 4-5%
ค่ะ
แต่ที่สหรัฐยอดขายสาขาเดิมโตแค่ 2.4%เท่านั้นเอง
โห ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะคะ แปลกมาก ทำไมตลาดบ้านตัวเองถึงโตน้อยที่สุดแล้วคะ
นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุด ในรายงาน 10Q ก็ให้คำใบ้ไว้อย่างหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าการเติบโต 2.4%เนี่ย มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า positive check growth
การเติบโตของยอดใช้จ่ายต่อบิล
ใช่ครับ ว่ากันง่ายๆ ก็คือ ลูกค้าที่เข้าร้านจ่ายเงินเยอะขึ้น ไม่ได้แปลว่ามีคนเข้าร้านเยอะขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าการโตเนี่ย มันไม่ได้มาจากความนิยมที่เพิ่มขึ้น แต่มาจากการขึ้นราคาหรือไม่ก็ลูกค้าสั่งของแพงขึ้น
ถูกต้อง
แต่จำนวนคนเข้าร้านอาจจะเท่าเดิม หรือแย่กว่านั้นคือลดลง
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เองสินะคะ ที่บทวิเคราะห์ของ The Street เข้ามาช่วยอธิบายพอดีเลย
เป๊ะเลยครับ เพราะ 10Q ไม่ได้บอกตัวเลขจำนวนลูกค้า แต่ The Street ไปหาข้อมูลมาจนได้ เขาอ้างข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลชื่อ Placer.ai นะครับ ที่พบว่าจำนวนลูกค้าที่เข้าร้านสาขาเดิมในสหรัฐจริง ๆ แล้ว ลดลง 4%ครับ
ลดลง 4%เลยเหรอคะ
ครับ ลดลง
โอ้โห นี่มันตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยนะ มันสวนทางกับตัวเลขยอดขายที่ยังบวกอยู่เลย แล้วใครกันคะคือลูกค้าที่หายไป
บทความนี้ชี้เป้าได้ชัดเจนมากครับ เขาอ้างคำพูดของ CEO เลย คุณคริสโตเฟอร์ เคมซินสกี้
อ่าฮะ
ที่ยอมรับในวันแถลงผลประกอบการเองเลยว่า กลุ่มลูกค้าที่มีรายได้น้อยกำลังหายไปจากตลาดร้านอาหารบริการด่วนหรือ QSR
ก็คือไม่ได้หายไปแค่จาก McDonald's หายไปทั้งตลาดเลย
ใช่ครับ แต่ที่ McDonald's เนี่ยเห็นภาพชัดมาก เขาบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้ลดลงเกือบจะเป็นตัวเลข 2 หลักเลย
ในขณะเดียวกัน ดิฉันเห็นในบทความบอกว่า ลูกค้ากลุ่มรายได้สูง กลับเพิ่มขึ้นเกือบเป็นตัวเลขสองหลักเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่คือที่เขาเรียกว่าฐานลูกค้าสองขั้วหรือ bifurcated consumer ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันสะท้อนภาพสังคมที่แบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนเลย คือกลุ่มหนึ่งยังมีกำลังซื้อยอมจ่ายแพงขึ้นได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเริ่มรู้สึกแล้วว่าMcDonald's อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่คุ้มค่าอีกต่อไป
ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ ดิฉันเห็นตัวเลขจากผลสำรวจของ Finance Buzz ที่ The Street อ้างถึงแล้วอึ้งไปเลย เขาบอกว่าราคาเมนูฮิตๆของ McDonald's ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้น 100%
100%
ใช่ค่ะ เทียบกับเงินเฟ้อในช่วงเดียวกันที่เพิ่มขึ้นแค่ 31%เอง คือราคามันวิ่งแซงเงินเฟ้อไปไกลมาก
จริงครับ เดี๋ยวนี้จะสั่งชุด Big Mac ทีไรต้องมีหยุดคิดที่หนึ่งเหมือนกัน ราคาไม่เหมือนเดิมแล้วจริง
แล้วผลกระทบที่ชัดที่สุดคืออะไรคะ
ๆ ก็คือเมนูอาหารเช้าครับ CEO ยอมรับเองเลยว่าอาหารเช้ายัง under pressure หรืออยู่ภายใต้แรงกดดัน
ทำไมต้องเป็นอาหารเช้าล่ะคะ
เพราะเป็นมื้อที่อ่อนไหวกับเศรษฐกิจที่สุดครับ คนสามารถงดหรือเลือกกินที่บ้านเพื่อประหยัดเงินได้ง่ายที่สุดเลย
โอเคค่ะ ภาพปัญหาตอนนี้ชัดเจนมาก ทีนี้ในเมื่อเขารู้ตัวดีว่ากำลังเสียลูกค้ากลุ่มสำคัญไป แล้วแผนแก้เกมของเขาคืออะไร ในรายงาน 10Q พูดถึงกลยุทธ์ใหญ่ที่ชื่อ Accelerating the Arches มันคืออะไรคะ
มันคือแผนการเติบโตระยะยาวเลยครับ ที่ครอบคลุมทุกมิติ ถ้าให้แบ่งง่ายๆ ก็มี 2 ส่วนหลักๆ คือ อะไรที่เขาขายก็คือเรื่องเมนู
ค่ะ
และเขาขายมันอย่างไร ซึ่งก็คือเรื่องช่องทางกับเทคโนโลยี
งั้นเรามาเริ่มที่เมนูก่อนเลยค่ะ ในรายงานพูดถึงเสาหลักที่เรียกว่า commit to the core
ใช่ครับ คือการกลับไปให้ความสำคัญกับเมนูคลาสสิกที่คนรักอยู่แล้ว อย่าง Big Mac McNuggets แล้วก็มีโครงการที่น่าสนใจมากชื่อว่า Best Burger
Best burger?
ครับ คือการปรับปรุงคุณภาพเบอร์เกอร์ทุกตัวให้ร้อนขึ้น ชุ่มฉ่ำขึ้น อร่อยขึ้น ตั้งเป้าจะใช้ทั่วโลกภายในสิ้นปี 2026 เลย
นอกจากเบอร์เกอร์ไก่ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะ เห็นเขาตั้งเป้าจะขยายเมนู McCrispy ไปเกือบทุกตลาดเลย
ใช่ครับ แล้วจะต่อยอดเป็นเมนูอื่น ๆ อย่าง Strip และก็ Wrap ด้วย ซึ่งบทความของ The Street ก็ชี้ให้เห็นความสำเร็จของการนำ Snack Wrap กลับมาขายใหม่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เห็นบอกว่าช่วงเปิดตัวนี่ ลูกค้า McDonald's เกือบ1ใน 5 คนสั่ง Snack Wrap เลยนะ
ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จถล่มทลายมาก แต่กลยุทธ์ที่ใหญ่กว่าเรื่องอาหารก็คือวิธีการที่เขาจะส่งมอบประสบการณ์ให้ลูกค้า ซึ่งก็คือเสาหลักอีกต้นที่เรียกว่า 4Ds ครับ
4Ds มีอะไรบ้างคะ
มีดิจิทัล Delivery Drive Thru แล้วก็ Development ครับ
ขอเบรกที่ดิจิตอลก่อนเลยค่ะ ดิฉันเห็นเป้าหมายในรายงานแล้วตาโตเลย เขาตั้งเป้าจะมีผู้ใช้งานแอปแบบ Active 250 ล้านคนภายในสิ้นปี 2027
ครับผม
นี่มันไม่ใช่เป้าของร้านอาหารแล้วนะคะ นี่มันเป้าของบริษัทเทคชัดๆเลย
ใช่ครับ กุญแจสำคัญคือ Loyalty Program หรือโปรแกรมสะสมคะแนนนั่นแหละครับ แล้วบทความของ The Street ก็ชี้ว่าแคมเปญเกม Monopoly ที่นำกลับมาทำใหม่เนี่ย ช่วยกระตุ้นยอดดาวน์โหลดแอปได้มหาศาลจริง ๆ แหละครับ
เหรอคะ
เฉพาะในสหรัฐก็มีผู้ใช้งานถึง 45 ล้านคนแล้ว
น่าทึ่งมาก ส่วน D ที่เหลืออย่าง Delivery กับ Drive Thru ก็เป็นจุดแข็งเดิมของเขาอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ Drive-Thru มีเกือบ 29,000 แห่งทั่วโลก ส่วน Delivery ก็ครอบคลุมร้านค้าเกือบ 90%แล้ว แต่D ตัวสุดท้ายคือ Development หรือการขยายสาขานี่แหละครับ ที่โหดมาก
เขาเร่งเครื่องเต็มที่เลยเหรอคะ
เต็มที่เลยครับ ตั้งเป้าจะมี 50,000 สาขาทั่วโลกภายในสิ้นปี 2027 แล้วเฉพาะปี 2025 ปีเดียวเนี่ย มีแผนจะเปิดสาขาใหม่ถึง 2,200 แห่ง
ทั้งหมดนี้ฟังดูเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ แต่ขอดึงกลับมาที่ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน แล้วเขาจะดึงลูกค้าที่อ่อนไหวเรื่องราคาที่กำลังหายไปกลับมายังไงคะ กลยุทธ์ที่ว่ามาดูเหมือนจะยังไม่ตอบโจทย์นี้โดยตรง
การกลับไปปัดฝุ่นกลยุทธ์เก่าแก่อย่าง Extra Value Meals
ชุดสุดคุ้ม
ใช่ครับ ชุดสุดคุ้ม ซึ่งชุดอาหารประเภทนี้สำคัญมากนะครับ เพราะคิดเป็นสัดส่วนถึง 30%ของยอดขายในสหรัฐ
เป้าหมายคืออะไรคะ ทำให้มันคุ้มขึ้นเหรอ
ใช่ครับ คือการเพิ่มระดับส่วนลดโดยเฉลี่ยจากเดิมที่ประมาณ 11%ให้เป็นอย่างน้อย 15%เพื่อให้มันรู้สึกคุ้มค่ามากขึ้นในสายตาผู้บริโภค
แต่มันก็เสี่ยงใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นนักวิเคราะห์ที่ชื่อ Bruce Winder ที่ถูกอ้างถึงในบทความ เขาเตือนเรื่องความเสี่ยงที่เรียกว่า cannibalization
การกินยอดขายกันเอง
ใช่ค่ะ
เสี่ยงมากครับ มันคือการเดินบนเส้นด้ายเลย ถ้าชุดสุดคุ้มมันดีเกินไป หรือไม่ได้ต่างจากเมนูปกติมากพอ ก็อาจจะทำให้ลูกค้าเดิมที่เคยยอมจ่ายราคาเต็ม หันมาซื้อของถูกลงแทน
ผลก็คือยอดขายรวมอาจจะไม่เพิ่ม แถมกำไรยังลดลงอีก
ถูกต้องครับ
แต่ในสถานการณ์ที่กำลังเสียลูกค้ากลุ่มนี้ไปทุกวัน การยอมกำไรน้อยลงเพื่อดึงคนเข้าร้านก่อน อาจจะเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก และยังมียาขมอีกแก้วรออยู่ข้างหน้าด้วย
ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ ก็คือความท้าทายอื่น ๆ ที่ทั้งสองแหล่งข้อมูลพูดถึงตรงกัน
อย่างในรายงาน 10Q มีส่วนที่เรียกว่าปัจจัยความเสี่ยง ดิฉันเห็นเขาพูดถึงการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาด
ครับ และมีความเสี่ยงที่จับต้องได้และน่ากังวลกว่านั้นอีก คือเรื่องห่วงโซ่อุปทาน
อ๋อ
บทความของ The Street ยกคำเตือนของ CFO มาเลย ว่าให้เตรียมรับมือกับราคาเนื้อวัวที่จะสูงขึ้น เขาอ้างข้อมูลจากกระทรวงเกษตรสหรัฐว่า ราคาเนื้อวัวพุ่งขึ้นไปแล้ว 13%ตั้งแต่สิงหาคม 2024
โห แล้วปริมาณการผลิตก็จะลดลงอีก
ใช่ครับ
นี่มันสถานการณ์คลาสสิกเลยนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบหลักกำลังจะพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่ตัวเองก็กำลังพยายามจะทำโปรโมชั่นลดราคาเพื่อดึงลูกค้า เป็นโจทย์ที่ยากมากเลย
ยากมากครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ภายในองค์กรเองก็กำลังอยู่ระหว่างการผ่าตัดใหญ่ ในรายงาน 10Q พูดถึงโครงการ Accelerating the Organization
คือการปรับโครงสร้างภายใน
ใช่ครับ เพื่อให้บริษัททำงานได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงนี้มีต้นทุนมหาศาล
มากขนาดไหนคะ
รายงานระบุว่านับตั้งแต่เริ่มโครงการนี้ในปี 2023 บริษัทมีค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างไปแล้วรวมทั้งหมด 623 ล้านดอลลาร์ครับ
600 กว่าล้านดอลลาร์
ครับ แสดงให้เห็นว่าเขาลงทุนหนักมากเพื่อปรับทัพภายในให้พร้อมสำหรับกลยุทธ์การเติบโตภายนอก
เราคุยกันมาตั้งแต่ตัวเลขการเงิน ปัญหาลูกค้า กลยุทธ์ ไปจนถึงความเสี่ยง พอเอาทั้งหมดมารวมกันแล้ว ภาพสุดท้ายของ McDonald's ในวันนี้มันออกมาเป็นแบบไหนคะ
ถ้าให้สรุปในประโยคเดียวนะครับ ผมว่ามันคือภาพของยักษ์ใหญ่ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตด้านตัวตนในตลาดที่สำคัญที่สุดของตัวเอง
อืม
คือสถานการณ์เงินโดยรวมยังแข็งแกร่งมาก แผนการขยายตัวในอนาคตก็ดูน่าเกรงขาม แต่รากฐานสำคัญที่ทำให้ McDonald's ยิ่งใหญ่มาได้ นั่นคือภาพลักษณ์ของความคุ้มค่า
กำลังสั่นคลอนอย่างหนักในสหรัฐ
ถูกต้องครับ
และคำถามสำคัญในระยะสั้นก็คือ ชุดอาหารสุดคุ้มกับนวัตกรรมเมนูใหม่ๆ จะสามารถอุดรอยรั่วที่ลูกค้ากลุ่มรายได้น้อยกำลังไหลออกไปได้ทันท่วงทีหรือไม่
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับพายุต้นทุนเนื้อวัวที่กำลังจะมา
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ และก่อนจะจากกัน ดิฉันมีประเด็นทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
น่าสนใจครับ ว่ามาเลยครับ
ในรายงาน 10Q มีการใช้คำที่น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าเป้าหมายหนึ่งของบริษัทคือการสร้างแพลตฟอร์มผู้บริโภค หรือ Consumer Platform ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
อืม
ในขณะที่ McDonald's กำลังเดินหน้าเก็บข้อมูลลูกค้าผ่าน Loyalty Program ที่มีเป้าหมายผู้ใช้งานถึง 250 ล้านคน มันมีความหมายอย่างไรที่บริษัทฟาสต์ฟู้ดกำลังจะกลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีและข้อมูลขนาดใหญ่ไปพร้อมๆกัน
ครับ
และในอนาคตพวกเขาอาจนำข้อมูลมหาศาลเหล่านั้นไปใช้อะไรได้อีกบ้าง นอกเหนือไปจากการขายเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายส์
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย และเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ